กราบสวัสดีครับกลับมาพบกับผมอีกครั้งหนึ่งนะครับกับเกม <laughs> เกม Bird Dog โอ้ยทุยโอ้ย Bardbarian ก็ คลิปที่แล้วไม่ที่แล้วอะคลิปเพิ่งทำเมื่อกี้เองแค่ต่อกันโอเคคลิปที่แล้วเป็น Survival ต่อมาก็จะเป็นEscape คือแบบวิ่ง วิ่ง Trail Runner ไม่ใช่ อ่ะโอเคมันเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันครับ เฮ้ย ปีใหม่นะปีใหม่ โอเคครับ มาก็เลยครับลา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 นะครับลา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  โอเคแล้วก็ไล่เก็บเงินโอ้โหโอ้โหโอ้โห เก็บเงินครับเก็บเงินเดี๋ยว วิ่งแบบไม่ใช้เมาส์ได้ครับโอเคจะง่ายกว่าเยอะครับใช้เมาส์แล้วมันแบบโอ้ อะไรเนี่ย เดี๋ยวเอาใหม่ มา อะไรก็ช่างโอเคครับเมาส์เกะกะครับ โอเคครับโอเคครับเราต้องพิ้วไหวดุจสายน้ำครับ เอาครับมา เอาสิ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 โอ้โห โอ้ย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  มาอะไรเนี่ยนี่มันอะไรเนี่ย ทำไมฝีมือของเราตกเยอะจัง เอาใหม่ครับ ใช้เมาส์ดีกว่าวะ มาผิวไปดุจสายน้ำครับ อาชึบอาชึบอาชึบ เราจะไม่เก็บเหรียญที่ล่อแหลมเกินไปครับ โอ้โหโอ้โห นี่ครับ จึบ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 นะ ลงครับผิวไหวดุจสายน้ำครับอาชึบอาชึบ อาชึบ โอ้โหล่อแหลมครับล่อแหลม โอ้โห ไม่เก็บแม่งละ มาอย่างนี้แหละชึบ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 นะ โอ้โห1 2 3ไปครับ1 2 3ไปครับ1 2 3ไปครับ ต้องแบบมี step ครับมี step โอ้โหโอ้โหโอ้โหอันนี้ล่อแหลมครับหุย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 เฮ้ย ทันอยู่ทันอยู่ โอเคครับ1 2 3โอเควิ่ง1 2 3โอเควิ่งครับ1 2 3โอเค ครับจะทำลายสถิติได้หรือไม่ โอ้โห3วิ่ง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 โอ้โหนี่มันอะไร โอ้โหโอ้โหทำลายสถิตินั่นทำลายได้แล้วครับสถิติครับ โอเคครับ กำเลยครับ เฮ้ยมันจะสั้นเกินไปหรือเปล่าวะ ไม่เป็นไรครับเราไปเล่นตะลุยดีกว่าเนาะ เก็บเงินมาเยอะพอสมควรครับ 3,000 ผมจะอัพ หรือว่าเก็บซื้อกีตาร์ดี เก็บซื้อกีตาร์ดีกว่า โอเคครับถ้าแบบตะลุยด่านแบบ Story Mode ผมถึงบอสตัวใหม่ใช่ไหมไป monster ที่ผมจะเอาเข้าไปด้วย monster อยากได้เนี่ยออโตแดดอะ จอเวทครับไม่ได้ช่วยหาอะไรเลยครับอันนี้ครับไอแซคครับ ไอแซคหรือเปล่าวะมันชื่อตัวอะไรวะ ใครคิดชื่อออกก็บอกด้วยนะครับ Comment ด้วย โอเคมา บัดดีเจ้าแรคคูน วันนี้เรามาทำงานกัน เอาสิมาทำอะไรได้ เรียกมาครับ มา โอ้โหโอ้โห มันฉี่ใช่เลยมันฉี่ครับแล้วแบบ โอ้โหแบบ ไม่เข้าเลยอ่ะ เดี๋ยวเอาธนูก่อน เดี๋ยว ไม่ได้ละไม่ได้ละต้องใช้ธนูละไม่ตายห่าอะไรเลย อุ้ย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 อันตรายอันตรายอันตราย help me help me help me โอ้โอ้ help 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 ตาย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 กูตาย เอาใหม่ เดี๋ยวผมวางแผนผิด ไอแซคไม่ช่วยอะไรเลยอ่ะ ไม่ช่วยอะไรเราเลยอ่ะเราต้องธนูลูกเดียวแล้วครับตอนนี้ ดีดรัวครับ หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว มา ฮัลโหลมาครับมาครับมาฮัลโหลครับฮัลโหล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  โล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 โอ้โอ้ ไม่อันนั้นแหละเก็บเงิน ช่วยกันทำมาหากินหน่อย หลบหลีกครับดูดังสายน้ำ อีกตัวหนึ่ง โอเคครับ มารวมทีม อุ้ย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  ไปครับ ธนูจะแรงกว่าไอแซคนะ โจมตีครับโจมตีนั่นแหละ level up ครับ เดี๋ยว โอ้โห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  รัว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  ตายเป็นตายเอาสิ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 โอ้โห อะไรกันเนี่ย ไม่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  ไอแซคไม่ช่วยเลยเราเลย สงสัยผมต้องเปลี่ยนตัวแล้วล่ะ เอามาเรื่อยๆครับ โซโล่รัวครับ มา เฮ้ยฮึบอะชึบอะชึบนาน ฮึบ โดดดังสายน้ำ อ้วกแตกเลยโอ้ เฮ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้โหโอ้โห เฮ้ยเฮ้ยอันตรายอันตรายอันตรายเอาสิเอาสิเอาสิ ดีดแป๊บ โอ้โจ วนแล้ววนแล้ว ตายเป็นตายเอาสิ โอ้โหแดงแล้วแดงแล้วโอ้โหโอ้โห เอาสิเอาสิเอาสิ เอาสิ เดี๋ยว เดี๋ยวอย่าพึ่ง มาเยอะไปแล้ว โอ้โหแดงแล้วแดงแล้วไอ้แดงเหลืองเหลืองเหลือง โอเคครับ แลกคูณดีมากครับเก็บเงินต่อไปครับ เดี๋ยวเลี้ยงข้าว โอ้โหเต่าเต่าขอได้เต่าเถอะเต่าพี่เต่ามีไหนพี่เต่า นั่นนะครับเยี่ยมมากครับ โอ้โหโอ้โหจะไปไหนจะไปไหนจะไปไหน เอาครับยิงรัวยิงสิเอาสิ เอา โอ้โหตายไปหนึ่ง เดี๋ยวเรียกได้ครับเรียกได้ โอเคครับวนครับ โดนไป ไม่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 อย่าเพิ่ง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  ไม่ ผมว่าไม่ผ่านละ ไม่ได้การละ อัปเดตของก่อน เปิดเพลงซะดังเชียวนะครับ เปิดข้างบ้านเปิดเพลงดังดังครับ อ๋อ ธนูผมถึงว่าละทำไมไอแซคมัน โจมตีนิดเดียวนะครับ ผมว่าผมจะอัปเดต ไม่น่าอัปเดตเลย และคูณ หรือว่านี่ดี มีตัง 3,000 อัปเดตดีกว่า รัวครับรัว ตังเกือบหมด มา ด่านนี้ก็ด่านนี้เถอะวะไปไม่เอาแล้ว นี่แหละมาครับอีก2 นาทีสุดท้ายครับมา เปิดเพลงดังๆนะครับ โซโล่มาโซโล่มาแอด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 อุดอุด มาอีกตัวหนึ่งอ้าวคลิกไม่ติด มาครับมาครับเชิญเชิญเข้าวงครับ รัวครับรัวสปอร์ตอจอฮอ ลุย นั่นแหละมึงไม่ช่วยอะไรเลยเออนั่นแหละแรงครับรุนแรงรุนแรงครับ โจมตีโจมตีโจมตีเออนั่นแหละ นั่นแหละครับ บึบนะครับบึบนั่นแหละตายตายตายมึงตาย มากูรัวแล้วอะเชิบอะเชิบ นั่นแหละ นั่นแหละโอ้โหโอ้โหบุกฐาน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  โจมตี อ้าวทำไมไม่ตีล่ะคุณน้อง นั่นแหละครับโจมตีโจมตี เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงบิ๊กแป๊บนึงอย่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยจะตายแล้วจะตายแล้ว เออกูตายเอง โอเคครับสำหรับpart นี้ก็รู้แล้วเนาะว่าเกมนี้เป็นยังไงใครสนใจก็ลองไปซื้อกันได้นะครับเกม ถูกมากนะประมาณไม่ถึง95ขายได้ตามร้านที่รับฝากซื้อก็ ประมาณ90นะมั้ง90ทู โอเคครับสำหรับ part นี้ก็บ๊ายบาย